สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป Random ในหัวข้อ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปกันค่ะว่า มีพลังงานของชาวธาตุใดบ้าง ราศีใดบ้างนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ เป็นการอ่านโดยรวม รับแต่พลังงานที่ดีๆไปนะคะ มี energy ของใครบ้างคะ ว้าว Ace of Cups นะคะ Queen of Cups The Tower Page of Pentacles Four of Swords King of Pentacles Page of Cups Strength The Moon Ten of Cups สวยงามค่ะทุกคน คุณเป็นคนที่ มี intuition แรง เป็นคนที่มีสัญชาตญาณแม่นยำ เป็นคนมีเซนส์มีของ แล้วก็สามารถเป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น แล้วก็เข้าใจผู้อื่นได้เป็นอย่างดี ชอบช่วยเหลือก็ได้ คุณสามารถที่จะเป็นแบบ ที่ปรึกษาหรือเป็นหมอหรือเป็น นักอ่านไพ่สายเยียวยา healer ก็ได้นะคะ มี Queen of Cups ขึ้นมา แล้วก็อีกมีหลายพลังงานเลย แล้วก็เป็นคนที่ช่างคิดช่างฝันช่างจินตนาการใดๆนะคะ แล้วก็ บางทีก็อาจจะเพ้อฝันไปบ้างบางที แต่ก็ไม่นะคะ ก็แล้วแต่พลังงานเนาะ แล้วแต่ว่าอะไรยังไง แล้วก็มีอีกพลังงานหนึ่งคือ เป็นคนที่มีความมั่นคง มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความมั่นคงทางด้านจิตใจภายใน แล้วก็ มั่นคงทางด้านกายภาพด้วยก็ได้นะคะแล้วก็ เนี่ยมันเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลง มี The Tower ขึ้นมา การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ แบบกระทันหัน แบบไม่คาดคิดเลย แต่ไม่ว่าจะมีสถานการณ์อะไรเข้ามา ก็ทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ เพราะว่าคุณเป็น Strength คุณเป็นแบบคนที่มีความหนักแน่น เป็นคนที่มีความแกร่ง อดทน ภายนอกอะถึงอาจจะดูอ่อนโยนนะ แต่ภายในคุณไม่อ่อนแอ คุณเป็นคนที่แข็งแกร่ง เนี่ย The Moon ขึ้นมาคือเหมือนตอนนี้คุณอาจจะเจอภาพลวงตาหรืออะไรที่มันรู้สึกว่ามันแบบ สับสนสงสัยหรือมีความขุ่นมัวขุ่นข้องหมองใจอยู่ตอนนี้ก็ตาม เดี๋ยวมันจะเริ่มชัดเจนขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเปิดเผยและคุณกำลังจะได้รับคำตอบในบางสิ่งบางอย่างนะคะเราก็จะมีการเริ่มต้นใหม่ในทางด้านเรื่องของ ความสุข ความสุขที่จะเข้ามา เหมือนคุณจะได้ค้นพบความสุขที่แท้จริงในชีวิตก็ได้นะคะ แล้วก็ อาจจะมีช่วงที่ จิตวิญญาณหรือภายในคุณต้องหยุดพัก เหมือนแบบเป็นช่วงของการเยียวยาพักผ่อนก็ได้นะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะไปเจอเรื่องของความเจ็บปวด สถานการณ์ที่มันบีบคั้น บีบเค้น เขาเรียกอะไร บีบคั้นเหรอ สถานการณ์รอบด้านทางกายภาพเนาะ ด้วยเหตุผลเรื่องของความรักหรืออะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวด แล้วเหมือนมันมีการกลับมาเยียวยา มาฟื้นฟูภายในนะคะ กลับมาฟื้นฟูสภาพจิตใจหรืออะไรก็ตามอะค่ะ แล้วแบบเหมือนพูดง่ายๆคือเหมือนคุณกลับมารักตัวเอง กลับมาโฟกัสที่ตัวเองมากขึ้น กลับมาอยู่กับภายในมากขึ้นนะคะ กลับมาทบทวนเรื่องราวในชีวิต มาทบทวนว่ามาทำความเข้าใจกับตัวเองว่าแบบฉัน มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต แล้วเหมือนมีการที่แบบคุณจะเริ่มที่จะตระหนักรู้มากขึ้น บางพลังงานนะ เหมือนกำลังที่จะเข้าสาย เข้าเส้นทางการตื่นรู้ เข้าสายจิตวิญญาณพลังงานจักรวาล เฟิร์สคิดว่าหลายๆพลังงานในเนี้ยอาจจะเคยได้ยิน เกี่ยวกับจักรวาลพลังงานจิตวิญญาณมาแล้วนะคะ แล้วก็ เฟิร์สได้เข้ากลุ่มกลุ่มหนึ่งใครที่สนใจนะคะ เข้าเส้นทางการตื่นรู้ก็เข้ามาเรียนรู้ด้วยกันได้ เฟิร์สแปะช่องทางการเข้ากลุ่มไว้แล้วข้างล่างนะคะ ในกลุ่มก็คือไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ ทักหาเฟิร์สได้เลย แล้วเดี๋ยวเฟิร์สดึงเข้ากลุ่มนะทุกคน มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ในกลุ่มก็เหมือนเป็นครอบครัว เป็นเพื่อนกัน ไม่ตัดสินกัน ไม่ว่าจะมีอะไรมาแชร์ หรืออะไรก็ตามสามารถแชร์ได้เลย หรือจะมาหาข้อมูล ในกลุ่มก็จะมีกิจกรรม meeting call พูดคุยกัน แนะนำนู่นนี่นั่น blah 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 หลายๆอย่าง <coughs> หลายๆเรื่องนะคะ ก็ลองเข้ามาได้นะ ถ้าใครสนใจนะคะ จะมีอะไร ลืมพูดไป การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ไปสู่สิ่งที่ดีแน่นอน คุณจะมีความสุขมากขึ้น จะรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ย ความสุขมันอยู่แค่นี้เองหรอ ที่เราเคยมองข้ามไป ที่ผ่านมาไปยึดติดแต่กับอะไรก็ตามอะค่ะ เหมือนแบบอาจจะแบบไปกดดันตัวเองมากเกินไป ไปยึดติดในเรื่องของความสำเร็จการเงินหรืออะไรที่มันมากเกินไป จนเนี่ยตอนนี้เหมือนมันมีอาจจะมีสถานการณ์ถ้าสมมติว่า เฟิร์สยกตัวอย่างเนาะอาจจะมีสถานการณ์เรื่องของการเงินเข้ามาหรือความรักหรืออะไรก็ตามอ่ะถ้าเป็นเรื่องความรักก็คือเหมือนคุณอ่ะเหมือนมีการที่ไปโฟกัส คนอื่นโฟกัสคนรักหรืออะไรมากเกินไปจนทำให้ทุกข์ ในแง่ของกระบวนการเนี้ยก็คือเหมือนเขาจะบีบให้คุณกลับมา ไม่ยึดติดอะไรมาปลดเรื่องเกี่ยวกับอัตตาความยึดติดการถือมั่นอะไรต่างๆนานาความคิดจิตปรุงแต่งที่ มันเป็นเกี่ยวกับโฮโลแกรม เกี่ยวกับ matrix ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ในโลกเราอะเป็น matrix หมดเลย ความรู้สึกนึกคิด จิตปรุงแต่งอะไรก็ตาม ความยึดถือยึดมั่น การยึดติดคาดหวังอะไรก็ตาม มันเป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันเป็น matrix มันเป็นมายาเนาะ มันเป็นของสมมุติทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่กระบวนการจะผลักคุณเข้ามาสู่ แบบให้เข้าใจอะ เหมือนคุณจะได้ตระหนักรู้ ได้เติบโตมากขึ้น ด้วยสถานการณ์ต่างๆ เหมือนตอนนี้ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ามันนิ่งๆ ไม่มีอะไรก็คือเหมือนเป็นการที่คุณจะได้กลับมา เยียวยาจิตใจมาแบบทำความเข้าใจกับภายในของคุณว่าจริงๆแล้วคุณเกิดมาทำไม ทำความเข้าใจว่าจริงๆแล้วคุณต้องการอะไรกันแน่ ต้องการมาทำอะไรบนโลกนี้ <coughs> คุณชอบทำอะไรอะไรเงี้ย ตรงเนี้ยค่ะ ให้ฟังสัญชาตญาณ เพราะคุณเป็นคนที่มี intuition อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเซนส์แรงอ่ะ ลองฟังเสียงสัญชาตญาณ ลองแบบ ไม่ใช้ตาเนื้อ ให้ใช้ความรู้สึกในใจว่าต้องการอะไรจริงๆแล้ว เฟิร์สคิดว่าหลายๆคนนะ มี จุดประสงค์ที่อยากจะช่วยเหลือผู้คน ชอบช่วยเหลือผู้คน ชอบที่จะเป็นที่ปรึกษาให้คนอื่นหรืออะไรเงี้ย เนี่ยมันมีขึ้นมาเนาะ แล้วก็ สามารถสร้างความสุขให้คนรอบข้างได้ด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่ามันต้องมีการกลับมาเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไร มาเยียวยาใจตัวเองก่อน เหมือนเติมให้ตัวเองเต็มร้อยก่อน พอเหมือนตัวเองฟูปุ๊บ จิตใจเราแกร่งปุ๊บ เหมือนมีความที่แบบเราแกร่งขึ้น เข้มแข็งมากขึ้น ดึงตัวเอง ดึงความเป็นตัวของตัวเองกลับคืนมา ดึงความเชื่อมั่นในศักยภาพ ดึงความเชื่อมั่นในพรสวรรค์ของตัวเองปุ๊บ เรารู้สึกว่าแบบเรามีคุณค่าแล้ว ลองหาดูว่าอะไรที่ทำให้เรามีคุณค่า อ่ะ อันนี้เฟิร์สคือจากประสบการณ์ของเฟิร์สเลยเนาะ อะไรเฟิร์สก็มาถามว่าอะไรที่ทำให้เรามีคุณค่า ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้มันเบื่อหน่ายจริงๆนู่นนี่นั่น blah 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 ก็ กลับมาเยียวยาโดยการ ถ้าใน way กลับมาเยียวยาก่อนก็คือ เฟิร์สก็คือไปอยู่ใกล้ๆธรรมชาติเฟิร์สยกตัวอย่างอยู่ใกล้ธรรมชาตินั่งสมาธิฟังเพลงฟังพอดแคสต์ฟังอะไรดีๆที่มันจะทำให้เรามีแบบสร้างพลังงานบวกให้เราอะไม่ด้อยค่าตัวเองไม่คิดลบกับตัวเองกับผู้อื่น นะคะกลับมาโฟกัสที่ตัวเองนั่นแหละกลับมาอยู่กับภายในบางทีเราอาจจะไปโฟกัสสิ่งภายนอกมากเกินไปจนลืมที่จะมาสนใจตัวเราเองมาโฟกัสตัวเราเองนะคะมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยมันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะจะมีการเริ่มต้นใหม่ด้วย แล้วน่าจะ ทางเรื่องของกายภาพอะดีขึ้นมีการเริ่มต้นใหม่ ทาง เดี๋ยวเฟิร์สเปิดเพิ่มดีกว่ามันหมดแล้วแหละเพราะไม่งั้นเฟิร์สจะพูดวนไปวนมาเนาะ High Priestess นะคะ คุณได้รับการ support จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ย คุณเป็นคนที่ไม่เหมือนใครอะ่ะ เป็นคนที่แบบ นี่ ชัยชนะที่คุณจะได้รับ การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้คุณไม่ต้องกลัวอะไรเลย คุณจะรับมือ คุณจะเอาอยู่นะคะ แล้วมันจะนำไปสู่สิ่งที่ดีแน่นอน เนี่ย ถ้าใครคิดที่จะเปลี่ยนงานใหม่ อาจจะมีการได้เริ่มต้นงานใหม่ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือคุณอาจจะได้ค้นพบพรสวรรค์ศักยภาพของคุณก็ได้ ที่คุณลืมนึกถึงสิ่งนั้นไปอ่ะ ตั้งแต่แบบสมัยเด็กๆที่คุณแบบอยากจะทำอะไร ชอบอะไร คุณอาจจะเริ่มศึกษาอะไรเพิ่มเติมก็ได้นะคะ เกี่ยวกับสิ่งที่คุณรักอยากจะทำ แล้วพูดเลยว่ามันเป็นไปได้เสมอ แล้วคุณจะได้รับชัยชนะในสิ่งที่คุณเลือกนะคะ ให้ฟังสัญชาตญาณของคุณ ฟังเสียงภายในของคุณนะคะ จากเนี่ย ถ้าสมมติว่าคุณยังมี energy ที่มันแบบ มีความขาดอ่ะ มีความเศร้าเสียใจ ความรู้สึกว่ามันขาดอะไรไป หรือด้วยสถานการณ์เกี่ยวกับการเงิน หรือความรัก หรืออะไรก็ตามอะค่ะ ถ้ายังมี energy นี้อยู่ ถ้าคุณรู้สึกอะไรให้ปล่อยไป แล้วก็เฝ้ามองดู ว่าทำไมถึงเกิด ทำไมฉันถึงรู้สึกแบบนี้ ทำไมมันถึงมีปัญหาแบบนี้ เราไปยึดติดอะไรหรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มี ความหยั่งรู้อะ มีญาณหยั่งรู้ มีญาณทัศนะ ญาณหยั่งรู้ มีสติปัญญา มีปัญญาญาณอะ เพราะว่ามีกุญแจนี้ขึ้นมาใช่ไหม แต่แค่คุณยังไม่ได้หยิบใช้มัน แล้วเมื่อไหร่ที่คุณได้หยิบใช้มันนั่นแหละค่ะ เลิศแน่นอน <laughs> คิดคำไม่ออก คือเมื่อไหร่ที่คุณได้หยิบใช้มัน คุณได้มีการกลับมาแบบเหมือนฮึดสู้อีกครั้งหนึ่งอะ ดึง energy ความเป็นคุณกลับคืนมา คุณค่อนข้างจะมีอารมณ์ที่แบบเหมือนอ่อนไหวเนาะ ในบางทีอะ เหมือนแบบบางทีก็อ่อนไหวมากเกินไป พอดีก็ดีดีเลย พอแบบเหมือนเศร้าก็เศร้าเลยอะไรเงี้ย เลยทำให้มันไม่ balance เท่าไหร่ เดี๋ยวคุณจะปรับสมดุลได้ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะปรับ คุณจะเริ่มเข้าใจอะไรมากขึ้นนะคะ แล้วก็ให้เคลียร์ energy ตรงนี้ออก หยิบกุญแจแล้วไขออกซะ ไขประตูออกเลยนะคะทุกคน สิ่งดีๆกำลังรออยู่ โอกาสดีๆที่กำลังจะเข้ามารออยู่ แต่ถ้ายังมี energy ที่แบบมีความเศร้า ความท้อ แบบชีวิตฉันมันไม่ดีขึ้นแน่นอน มันเป็นไปไม่ได้ ถ้าคุณพูดว่าเป็นไปไม่ได้ หรือคิดว่าเป็นไปไม่ได้ มันก็จะเป็นอย่างนั้น เหมือนเป็นการ เหมือนเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเป็น เหมือนเป็นกฎของแรงอ่ะเป็นแรงโน้มถ่วงก็ได้ เวลาคุณโยนอะไรขึ้นไปใช่ไหมมันก็จะ กลับลงมา ก็เหมือนคำพูดกับความคิดเนี่ยแหละที่คุณส่งออกไป ไม่ว่าจะส่งไปทางไหนก็ตาม ความคิดเชิงลบ การพูดอะไรที่เป็นสิ่งที่เป็น พูดในสิ่งที่มันไม่ดี พูดในสิ่งที่เป็นเชิงลบกับตัวคุณเองหรือกับใครก็ตาม มันจะสะท้อนกลับ มันจะกลับมานะคะ Two of Wands เหมือน จริงๆคุณมีแล้วนะ เป้าหมาย คุณมีสิ่งที่อยากจะทำ คุณรู้แล้วว่าคืออะไรนะคะ แต่ไม่รู้ว่ารอคอยอะไรบางอย่างอยู่ หรืออาจจะเป็นช่วงเยียวยาก็ได้เนาะ มันตรงกับไพ่ที่แบบเหมือนเป็นการที่กลับมาฟื้นฟูเยียวยา สภาพจิตใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้น แต่ว่ามันจะดีขึ้นแล้วค่ะ มันถึงจุดที่จะต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว มันถึงจุดที่คุณจะหนักแน่นกับตัวเอง ถึงจุดที่คุณจะต้องไขกุญแจเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆ แล้วคุณจะ balance คุณจะ balance ชีวิต คุณจะ balance ความรู้สึกตัวเองได้นะ คุณเป็นคนที่แกร่งอยู่แล้วอะไม่ต้องกลัวอะไรเลย ความกลัว ความเครียด ความเศร้า เบื่อหน่าย ความท้อ ความเสียใจต่างๆเนี่ยเป็นพลังงานลบ ถ้าอยู่กับตรงนั้นนานๆอะจริงๆอะมันไม่มีอะไรจีรัง มันไม่มีอะไรแบบเป็นของเราเลย แม้กระทั่งความสุข แม้กระทั่งความทุกข์ทั้งคู่เลย ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ไม่ใช่ของเรา มีเพียงจิตดวงเดียวที่เป็นของเรา นะคะ ก็ คุณเป็นคนที่มีจิตที่แข็งแกร่งอยู่แล้วอะให้ดึงกลับมา แล้วก็ไม่ต้องไป เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ต้องไปอิน ไม่ต้องไปอินกับความทั้งความสุขและความทุกข์ แต่ตอนเนี้ยเหมือนคุณอะ เหมือนมีความเศร้า มีความอะไร มีความที่แบบเป็น energy ลบๆเยอะใช่ไหม รู้สึกว่ามันมีความที่แบบเสียใจยังมีตรงนั้นอะเหมือนด้วยพลังงานลบที่มันกดกดกดคุณไว้นานๆ หรือก็ตามสิ่งต่างๆที่ผ่านมา คุณต้องหาพลังงานดีๆ ตอนนี้คิดบวกหนึ่งอันดับแรกเลยคิดบวกว่ามันจะดีขึ้น เพราะไพ่มันออกมาดีขึ้นอย่างแน่นอน ใครที่การที่คุณได้โดนดึงดูดมาชมคลิปนี้ค่ะ ไม่มีเรื่องบังเอิญ ไม่มีเรื่องบังเอิญจริงๆในโลกนี้นะคะ มันต้องมีจุดเปลี่ยนอะไรสักอย่าง เฟิร์สคิดว่าแล้วเนี่ยมันจะเป็นการที่คุณเปิดประตูสู่โลกใหม่ เป็นการเริ่มต้นใหม่ในชีวิต อ่ะ เฟิร์สจะเปิดไพ่อะไรเพิ่มเติมดี ไม่รู้พูดจบหรือยัง แต่คิดว่าทุกคนเข้าใจแล้วนะ คิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจที่เฟิร์สสื่อ เฟิร์สลองเปิดเป็นไพ่ Oracle นะคะ Everyday Wish Oracle ว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกหรือการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ อะไรยังไง Inspiration and courage หาแรงบันดาลใจ บางคนเหมือนเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งหรือตอนนี้กำลังรอคอยใช่ไหม แล้วแบบ เฮ้ย มันจะทำดีไหมหรืออะไรเงี้ย ขอให้เชื่อมั่นในสัญชาตญาณ เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองนะคะ ทุกคนมีศักยภาพ ทุกคนมีพรสวรรค์ แล้วก็ถ้าตอนนี้มันรู้สึกแบบอึมครึมหรืออะไรก็ตามแบบมันรู้สึกแบบ จะไปทางไหนดีอะไรยังไง เดี๋ยวมันจะมีให้คุณนึกในใจว่าแบบฉันจะทำอะไรดีเดี๋ยวเนี่ยเฟิร์สคิดว่าหลังจากที่คุณดูจบคลิปคุณจะมีอะไรไปกระตุ้นอะไรสักอย่าง แล้วคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้ว ในการที่คุณไถฟีด ไม่ว่าจะเป็นการไถฟีดทาง YouTube Facebook Instagram หรืออะไรก็ตามอะค่ะ เดี๋ยวมันจะมี คุณจะรู้ คุณจะเจอ คุณจะเจอแรงบันดาลใจของคุณเอง จากในไหนสักอย่างอาจจะหนังสือก็ได้ คุณอาจจะอ่านหนังสือเล่มนึง แล้วไปเจอแรงบันดาลใจ มันทำให้คุณแบบมีไฟอีกครั้ง passion การหา passion การดึง passion ตัวเอง การหาแรงบันดาลใจ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ คุณต้องตระหนักเลยคือความเชื่อมั่น คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเอง ห้ามแบบว่า ด้อยค่าตัวเองเด็ดขาดว่าไม่เก่ง ฉันไม่เก่ง ฉันทำไม่ได้ ห้ามพูด ห้ามคิดเด็ดขาด ทุกอย่างเป็นไปได้เสมอ แล้วคุณมีศักยภาพมากกว่าที่คุณคิดอีกนะคะ อ่ะ เพิ่ม Affirmation for positive change นะคะ ก็คือการยืนยันเพื่อการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่บวก ไปในทางที่ดี ไปในเชิงบวก ถูกละ การยืนยันเพื่อการเปลี่ยนแปลงไปในเชิงบวก ให้คุณพูดยืนยันกับตัวเองว่าฉันยืนยันกับความเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ มันจะนำไปสู่สิ่งที่ดีเสมอ แล้วก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณความสุขเล็กๆน้อยๆในชีวิตที่คุณอาจจะมองข้ามไป ทุกอย่างมันกำลังจะดีขึ้นแล้วนะคะ ฮึดสู้อีกครั้ง ไขกุญแจออกมานะคะ ดึงตัวเองกลับขึ้นมา ดึงตัวตนของคุณ ตัวตนที่แท้จริงข้างในของคุณขึ้นมานะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเอ้ยคุณอยู่คนเดียวอ่ะ พูดเลยว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอย support สนับสนุนคุณอยู่เสมอ หรือถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเดินเส้นทางเนี้ยฉันแบบเหงาจังเลยหรืออะไรเงี้ย ก็เฟิร์สแปะช่องทางการเข้ากลุ่มไว้ด้านล่าง เราก็มาจอยกัน อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง หรือคุยกันยังไงก็ได้อะค่ะ คือเข้ามาแชร์ประสบการณ์กัน แล้วก็ในกลุ่มจะมีกิจกรรม meeting มี การแบบ พูดคุยต่างๆอะไรเงี้ย ก็จะมีมาเดี๋ยวมีหลายๆคนเนาะมาแชร์ลงว่าอะไรยังไงนะคะ ก็ ทักเฟิร์สมาได้เลย make a move การเคลื่อนไหว นะคะ ก็เฟิร์สมองว่ามันเป็นเกี่ยวกับ มันต้องขยับแล้วอะถ้าตอนนี้มันนิ่งเกินอะสมมติว่ามันอยู่ในช่วงนิ่งแล้ว แล้วคุณรู้สึกว่าเอ้ย ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ทำเลยค่ะทำอะไรได้ทำเลย อย่างเช่น พอคุณแบบเลื่อนฟีดใช่ไหมคุณอยากจะทำอย่างนี้ เอ้ย แล้วแบบเฮ้ย เขายังทำได้เลยคนเนี้ยทำไมฉันจะทำไม่ได้อะ คุณลองแบบคิดอย่างนี้ใช่ไหมปุ๊บ แล้วทำแรกสมมติอะคุณอยากเป็น beauty blogger มีเครื่องสำอางครบ มีโทรศัพท์ครบ มีกล้อง หยิบขึ้นมาเลย แม้จะเป็นคลิปที่ไม่ perfect เหมือนแบบ อะไรอย่างนั้นก็ตาม แต่คุณได้ทำเริ่มแรกเดี๋ยวมันจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ คุณจะเห็นการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงของคุณเอง อันนี้เฟิร์สยกตัวอย่างนะ แล้วก็ rebirth and reinvention นะคะ reinvention คือการ เกิดใหม่นั่นแหละ การ เหมือนคุณได้ตายแล้วเกิดใหม่ ทิ้งตัวตนเดิม อะไรที่มันรู้สึกแบบ ที่มันไม่ใช่ตัวคุณ อะไรที่มันเป็นความที่แบบคุณด้อยค่า ฉันไม่เก่งอย่างงู้นอย่างนี้ ฉันแบบรู้สึกว่าฉันไม่มีคุณค่าเลยเนี่ย มันถึงเวลาแล้ว มันเป็นเหมือนแบบ คุณจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ คุณจะเป็น คนใหม่ เป็นคุณคนเดิมเนี่ยแหละ แต่เป็นคนใหม่ที่เป็น the best version คุณจะมีแรงบันดาลใจ คุณจะดึง passion ตัวเองขึ้นมาได้ แล้วคุณจะคิดไปในแง่บวกเสมอ แล้วไม่ว่าปัญหาหรืออุปสรรคอะไรเข้ามา จะเป็นบททดสอบอะไรก็ตามเข้ามาคุณไม่กลัวแล้วอะ เหมือนคุณมีจิตที่มันแกร่งอะ เฟิร์สคิดว่าหลายๆคนนะ มีการทำสมาธิแล้ว คุณมาถูกทางแล้ว คุณการนั่งสมาธิไม่จำเป็นต้องไปนั่งแบบ นั่งท่าแบบฝืนตัวเองอะจะนั่งท่าไหนก่อนก็ได้ เฟิร์สเริ่มจากนอนสมาธิเลย อันนี้เฟิร์สแบบจะเป็นไกด์ให้เนาะ สมมติใครที่ไม่ชอบนั่งสมาธิ แล้วก็ฝึกอยู่กับปัจจุบัน ฝึกอยู่กับลมหายใจอยู่กับปัจจุบัน กินข้าวก็คือกินข้าว เราจะไม่แบบไปใจลอยคิดไปนู่นนี่นั่น อันนี้เฟิร์สอยู่ในช่วงของฝึกเหมือนกัน ฝึกกับการฝึกที่จะอยู่ในปัจจุบัน ไม่แบบใจลอย เวลาใจลอยแล้วเฟิร์สแบบลืมนู่นนี่นั่นง่ายนะคะ แล้วก็ ฝึกสมาธิ เริ่มจากนอนสมาธิ นอนแล้วก็หลับไปเลย แล้วทีเนี้ยมันจะเริ่มแบบเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากเปลี่ยนมาเป็นนั่งมั่งจัง มันจะค่อยขยับขยับขยับเงี้ย มันจะค่อยๆพัฒนา เอาอย่างนี้ดีกว่า แรกๆฟุ้งซ่านแรกๆนั่งไม่ได้หรอก แต่ให้คุณพูดสั่งจิตตัวเองว่าฉันทำได้ ไม่มีอะไรเลยที่ฉันทำไม่ได้ ทุกคนเท่าเทียมกันในโลกเนี้ย มีศักยภาพเท่าเทียมกันหมด แต่อยู่ที่ว่าใครจะแบบด้านไหนเด่นด้านไหนแบบเก่งด้านไหนอะไรยังไงนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เฟิร์สก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ยังไงก็ผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะคะ ก็ขอจบการอ่านไพ่คลิป random เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ